ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เขาเขามีปลั๊กพ่วงอ่ะ
อ่าพักผ่านตา
เหมือนบ้าน
เหมือนเมื่อกี้
ก่อนเล่าสิ
เหมือนบ้านเจ๊อะไรนะ
เมื่อกี้บ้านเราเหรอ
เมื่อกี้บ้านเราค่ะ
รู้เลยว่ามันจะแบบ
สายปลั๊กพ่วงอะเหมือนแบบมันรับสายไฟ
บ้าน คุณอ่ะคุณแก้มบุ๋มแม่งปะทุวิ่งหนี
ใช่เหรอ
ไฟช็อตเมื่อกี้
แล้วแบบเยจุ๋มกระโดดขึ้นเก้าอี้ พี่ปูก็พี่ปูกระโดดขึ้นเก้าอี้ แล้วยายเก่งจับขาอยู่กลัวไฟไอเนี่ยขาไฟอ่ะกลัวมันล้มไปทับรถตัวไปแล้วเดี๋ยวคนเดียวแล้วอะแล้วหนูก็ไม่ได้ใส่รองเท้านึกออก
มันไม่ได้ใส่รองเท้าอ่ะมันจะกลัวไฟดูดอ่ะ
ไม่แล้วใครเป็นคนเอาใครเป็นคนดูแลบ้านพี่เก่ง
พี่ปูอยู่เงี้ย
พี่เก่งเอาพี่เก่งช่วยบ้านเหรอช่วย
ไป
ช่วยรถช่วยรถพี่เก่งช่วยรถยายจุ๋มช่วยเชียร์พี่ปูช่วยร้องแล้วหนูอ่ะ
แล้วตัวอะไร
ไปถอดปลั๊กไฟค่ะรองเท้าไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำ
โจแมน
อย่าเก่งอย่าเก่งกลัวอีกว่าอย่ายุ่งเธอทิ้งฉันทำไมเลยแต่ว่าก็ฉันไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่งหนีก่อนแล้วยายเก่งยายจุ่มทิ้งฉันทำไมแล้วยายเก่งก็จับไฟ
จริงก็เลยบอกว่ามันเกิดขึ้นง่ายมากนะเพราะเราไม่รู้เลยว่าแม่งจะปะทุตอนไหน
ตลกวะ
ช็อตแบบปั้งทุกคนก็
กูเห็นเหตุการณ์
รู้ว่าจะวิ่งไปชักปลั๊ก
ไม่เราใช้เราใช้ไม่มีมอกเหรอ
มี
ตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้
อ๋อ
อันนี้เนี่ย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ดูแล้วพี่อยู่ท่าเนี้ย
มีม อกปะ
เนี่ยยายเก่งอยู่อย่างเงี้ย
วิ่งไปคือวิ่งหนีอ่ะ
เขาดูหน่อย
พี่จุ๋มวิ่งไปศาลพระภูมิเหรอครับ
วิ่งไปนู่นเลยค่ะ
วิ่งกระโดด
แต่ปลั๊กอยู่ด้านนี้
ไม่แบบไม่โดนไฟดูด
มีมอก
มันเลอะน้ำไงใช่ปะ
ไม่น้ำเนี่ยเพิ่งเอาไปวาง
อ๋อแต่นี่ใช้อยู่นะ
มันไม่พอ
อันเนี้ยมันใช้ไฟเยอะไงเราไป
แล้วมีเก่งโวยวายว่าพี่
เพราะว่าเสาไฟมันสองอัน
จะมีเยอะขโมยเก้าอี้ผู้ชายผู้ชายไปลากเก้าอี้มาบ้าง
ตลกว่ะ
แล้วพี่จุ๋มทำไมไม่ใส่รองเท้า เธอเอารองเท้าฉันไปใส่ค่ะ
อีกเม็ดได้ปะ
อร่อยอร่อยนะ
อีกเม็ดได้ไหม
แล้วพี่จุ๋มวิ่งไปศาลเฉย
ไม่กระโดดขึ้นเก้าอี้
แล้วพี่ปู
กลัวไฟดูดกลัวไฟดูดเราก็โดดขึ้นเก้าอี้กันก่อน
แล้วมีเก่งไฟไม่ได้ไฟจะโด
เอามีอีกนี่พี่จุ๋ม
อันนี้พันอะไรอร่อยมากเลยอ่ะ เป็นกรอบที่อร่อย
เขากินเป็นปาร์ตี้ทุเรียนแล้วพี่ปัวไหมทุเรียน
เฮ้ยเม็ดนี้ไม่มีไม่มีเม็ดเหรอไหนเม็ดอะ
ปูนี้ไม่มีเม็ด
เฮ้ยเลิศอ่ะ
เฮ้ยนี่ไม่มีเม็ด
ขอครึ่งนึงขอครึ่งนึงไม่อยากกิน
แต่สีมันเหลืองต่างกับเพื่อน
ห่วงทุเรียน
เออ
ตลกอ่ะ
แบ่งกับตัวกันอ่ะ
เอาเลยแม่
ไม่ทุเรียนไม่อ้วน
อ่ะนี่อ่ะ
เพื่อเป็นผลไม้
ใหญ่ไปเอา
ให้พี่หนูเลยอ้าเม็ดอยู่นี่
มันตีเดียว
พี่จุ๋มอย่าว่าหนูได้ป่ะ
ทุเรียนวันนั้นผมกินบัวลอยตอนกลางคืนบัวลอยก็ไม่อ้วนเหมือนกัน จริงๆบัวลอยกะทิ
ไม่ไม่แล้วเล่าต่อบุ๋มตลกอะไรรู้ป่ะ
จะกินทุเรียนกับน้ำอัดลมเดี๋ยวจะปวดท้อง
ไม่กินไม่อร่อย
แก๊สเป็นแก๊ส
เอาฟังเลยอยากฟังเรื่องแน็กบ้านไฟไหม้
ไม่แล้วแล้วในห้องนั้นน่ะเขาสะสมเครื่องดนตรีไทยของเขาไว้ แล้วมันเป็นตัวที่เขารักมาก เพราะว่าเครื่องอื่นเขาจะไปวางไว้ข้างล่างใช่ป่ะเขาจะเอาลูกรักของเขามานอนบนเตียงแล้วก็กอดทุกคืนทุกคืนในนั้นก็จะมีทั้งขิมตะเข้อะไรแบบของโคโตะของญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะเต็มห้องไปหมดเลย แล้วเขาอะพอไฟไหม้ปุ๊บใช่ป่ะวันนั้นน่ะเขากลับไปนอนสตูแล้วพี่ปุ๊กก็ถามว่าเป็นไงบ้างนี่นะเขาบอกพอตื่นเช้ามาเขาบอกว่าพี่ปุ๊กครับวันนี้เป็นวันที่ผมนอนหลับได้สนิทมาก ผมหมดห่วง
คือมันไหม้ไปแล้วเหรอ
คือทุกทุกพี่ก็ถามว่าหมดคือเหมือนคนนอนตายตาหลับอะว่านเถอะเขาบอกว่าทุกวันอะผมจะกังวลว่าลูกรักผมอะมันจะหายไหมจะมีใครมาขโมยไหมหรือมันจะพังไหมวันเนี้ยมันรวมกันไปทีเดียวเลยผมเลยหมดห่วงเดี๋ยวพี่แม่งโคตรขำเลยอะแบบเออมันบอกว่ามันนอนได้หลับแบบเต็มที่วันนั้นอะคืนแรกที่ไฟไหม้มันหลับเต็มที่เลยเพราะของที่มันรักอะไปหมดแล้วมันเลยหมดห่วง
ทำไมอ่ะ
มีคนส่งหน้าเหงื่อหยดมาเลย
ตลกมากอะ
ไม่ชวนหญิง
แต่แต่บ้านเขาโจรขึ้นบ่อยจริงเหรอ
ใช่ ตอนนั้นยังไม่ทำกำแพง
ได้พี่หญิงมาเลยเนาะ
ตอนแรกบ้านเขาไม่มีกำแพงเขาเปิดอิสระเสรี
แล้วเขาเคยไปนั่งคุยกับ
คือเรามากินพร้อมบิวเหรอ
ไม่เขาดูกล้องวงจรปิดแล้วเขาก็แอบเห็นโจรทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
มีเหรอ
เออมีกล้อง
ใช่ใช่เขาเคยบอกว่า
มีโจรมาทุกวันเลยเหรอ
เออมามาจนเอาไปทุกอย่างเลยอ่ะ
สุดท้ายที่เขาโมโหมากคือมันขนตะกร้างเกงในแหนกไปเลยไม่มีเกงในใส่ตะกร้าก็ไม่มีมันก็เลยโมโห
ตลกอ่ะ
จริงพี่ภูขำอะ
แต่เราก็ไม่ได้ฟ้องตำรวจ
มันเหมือนคนแบบ นอนตายตาหลับอะประมาณนั้นนะพี่พีท
แต่แต่แต่ซาร่า
ของรักไปหมดแล้วอะ
ไม่ไม่
แขนไงจอร์จโดน
แขนขาดเฉยๆ
ใช่แขนขาดข้างหนึ่งนอกนั้นยังอยู่
เพราะว่าจอร์จปกป้องซาร่า
เฮ้ยแล้วมันมีลูกของเขาอยู่ตัวนึงเขามีลูกอยู่ด้านหลังลูกไม่เป็นไรเลย
หรอ
จริงที่บ้านแบบพามงพา
จอร์จอะปกป้องซาร่าและลูก
ใช่
แขนเลยหายไป ต้องเล่าเรื่องนี้
หรือเราจะไปไลฟ์ด้วยกันวันที่สามเอ็ดในห้องนั้น
จริงๆนะ
ในห้องไฟช็อต
โอเคไหมคะเพื่อน
พี่แก้กินเยอะมาก
ๆเขาบอกอยู่บอกว่า
พี่นี่ข้าวมื้อแรกของพี่เลย
ผมจะเก็บห้องนี้ไว้เป็นที่ลับ
เอาไว้ไลฟ์
สุดยอด
สามเอ็ดไปไลฟ์ด้วยกันครับเอาห้องนั้นไหมครับ
ห้องนั้นแหละ
ถ้าเอาห้องนั้นเดี๋ยวไปไลฟ์ในห้องนั้น
เหนือเมฆจริง
เขาบอกว่าแอบฟังแป๊บหน้าสงสารชาลี
ไม่แต่ชาลีเขาโอเคเขาแบบโอเค มากเลย
เขาบอกว่าโคตรติด โอ้ยนอนหลับสนิท
ใช่เหมือนคนแบบ
ทานที่บ้าน
หมดห่วงแล้วหายห่วง
เขาบอกว่าเตียงก็ไม่ไหม้นะ พี่พีทจะหยุดยิ้มกี่โมงเขาบอก ปล่อยวางเป็นรักอะไรกับทุกรักอะไรก็ทุกข์กับสิ่งนั้นคิดทั่ว
ใช่
โอเคโปร่งละเป็นไรธรรมะแล้วเหรอชวนไม่กินจริตหญิง
แล้วน้องหญิงแล้วเหรอน้องหญิงถามว่ามีผักที่เรากินไม่ได้ไหมพี่จุ๋มบอกว่าพี่เลือกมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ยังเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์อยู่นะ
เลือกมาเรียบร้อยแล้วคิวไม่ต้องห่วง
เมื่อกี้หนูแบบพี่บุ๋มเผลอกินผักปะเนี่ย
ไม่มีฉันเลือกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่พี่
มีน้อง
พี่เลือกมาแล้วค่ะ
มีน้องพี่พีทอาถามจริงๆถ้าแบบว่ามีลูกจะตั้งชื่อว่าอะไร
ปกติพี่จะไม่พลาด
ได้เลยตอนนี้เหรอ
ไม่ได้
สมมติสมมติ
ฟักทองใช่ไหมหรือว่าฟัก
ไม่อีฟักแบบเขียวๆนะเออแต่รอบนี้ไม่เอา
ห้ามพูดเหรอเลาะพุ
อารันรถคุณอะลิงคุณเล่าลูกกินเหล้า
อ๋อเวลากินเพิ่มพูดเรื่องนี้ไม่ได้
พี่จุ๋มคะ
จ๋า
น้องแก้มอิ่มแล้ว
ความรู้ใหม่
ค่ะ
เอาอะไรอีกคะ
ชงค่ะโซลิ
เวลากินห้ามพูด
ได้เลยค่ะ
มีของขวัญให้บิวครับก็คือพา
เรามีกระบอกวิเศษ
ห้ามพูดเรื่องนะ
ถูกค่ะพี่ปู
ห้ามพูดเรื่องอะไรนะผม
พี่จุ๋มวันนี้
มา
กูเป็นวันที่เลิก
ไม่ว่าจะ
ให้นมลูก
ตู้ปลาค่ะ
บุ๋มซื้อตู้ปลามาใหม่
หนูจะขอกินด้วยค่ะ
มา
รสไหนอร่อย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ